ที่เป็นคุณพ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยเวลามีของสดอะไรอย่างผักผลไม้เนี่ยอยากจะเก็บให้ได้นานๆ
อืม
ก็ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะดูจะปลอด่ภัยที่สุดแต่ปรากฏล่าสุดท่านผู้ชมมีคุณหมอออกมาเตือนว่าอย่าเก็บสิ่งนี้เอาไว้ในตู้เย็นเพราะจะเป็นอันตราย
ใช อืม สิ่งนั้นก็คือกระเทียม อันนี้ต้องห้ามกันไว้เลยคุณผู้ชม เพราะว่ามีข้อมูลบอกจริง ๆ ค่ะว่า ถ้าเกิดเก็บกระเทียมเอาไว้ในตู้เย็นอาจจะมีเชื้อรา แล้วยังมีสารบางประเภทที่ทำให้เกิดก่อมะเร็งเกิดขึ้นด้วย
อ๋อเหมือนจะแบบว่ามีแบบสารพิษขึ้นมา
ใช่ค่ะ อันนี้น่ากลัวจริง ๆ นะ แล้วก็มีการออกมาเตือนโดยคุณหมอผู้เชี่ยวชาญท่านนี้เลยนะคะ หมอหมู
ครับ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี ใครเก็บอยู่ในตู้เย็นตอนนี้เดินไปเลยแล้วออกมาก่อน เหมือนกันว่ามันอันตรายนะ แต่ทีนี้ทำไมถึงอันตราย เดี๋ยวมาฟังกันหน่อย เจ้ากระเทียมเนี่ยเขาจะมีสารตัวหนึ่งค่ะ ก็คืออะฟลาท็อกซิน เป็นสารพิษจากเชื้อราที่ผลิต โดยเชื้อราบางชนิด โดยเฉพาะเชื้อราตัวนี้ที่มีชื่อว่าแอสเปอร์จิลลัสนะคะ แล้วอะฟลาท็อกซินเนี่ยเป็นสารก่อมะเร็งด้วย สามารถทำลายเซลล์ตับ แล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันได้ด้วยนะคะ นี่คืออันตรายของมันนะที่บอกว่าอันตรายไม่ควรเก็บในตู้เย็นเนี่ย คุณหมอแนะนำเลยค่ะว่ากระเทียมควรเก็บเอาไว้ในที่แห้งที่โปร่ง และอย่าเก็บในที่ร้อน เก็บในที่ที่มีความเย็นแต่ไม่ใช่ตู้เย็น
ไม่ใช่ ไม่ใช่ในตู้เย็น
ไม่ใช่ในตู้เย็นนะคะ
อ่า